และแน่นอนนะคะว่าวันสงกรานต์แบบนี้ค่ะทุกปีเนี่ยกรุงเทพโพลนะคะก็จะทำผลสำรวจซุปตาที่คนไทยอยากเล่นน้ำด้วยมากที่สุด ซึ่งปีนี้ค่ะได้แก่ณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ แล้วก็พี่อั้มพัชราภายังคงครองใจแฟนๆอยู่เช่นเคยค่ะ ผลสำรวจคนบันเทิงที่คนไทยอยากเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดอันดับหนึ่งเรียกว่ายังคงครองใจแฟนๆมาอย่างยาวนานค่ะฝ่ายหญิงตกเป็นของซุปตาสาวอย่างพี่อั้มพัชราภาที่มาแรงสุดๆได้ผลโหวตไปด้วยคะแนนร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ขณะที่ฝ่ายชายหนุ่มขอนแก่นค่ะณเดชน์ คูกิมิยะก็คว้าอันดับหนึ่งกับคะแนนร้อยละ เก้าจุดศูนย์ขณะที่อันดับสองตกเป็นของอดีตคู่หวานที่ตอนนี้ต่างคนต่างโสดแล้ว นั่นก็คือนางเอกสาวสวยพี่เบลล่ารานีที่ได้คะแนนไปร้อยละ สิบจุดหก และฝ่ายชายค่ะพระเอกมาดเข้มอย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้คะแนนไปร้อยละ เจ็ดจุดห้า มาต่อที่อันดับที่สามค่ะได้แก่นางเอกสาวยายาอุรัสยาได้คะแนนไปร้อยละ สิบจุดหนึ่ง และฝ่ายชายได้แก่พระเอกหน้าใสหมากปรินได้คะแนนไปร้อยละ สามจุดห้ามาที่อันดับที่สี่ค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะเหล่านักแสดงไทยนะคะที่ติดอันดับมีไอดอลเกาหลีเชื้อสายไทยอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ที่แฟนๆอยากเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยได้คะแนนร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายชายพี่หมื่นพระเอกขวัญใจคนไทยพี่โป๊ปธนวัฒน์ค่ะได้คะแนนไปร้อยละ สามจุดสาม ปิดท้ายที่อันดับที่ห้าค่ะมาด้วยคะแนนร้อยละ สี่จุดห้า กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกส่วนฝ่ายชายบอกเลยค่ะว่าคนนี้คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองจริงๆกับซุปตาวงการตลกพี่หม่ำจกมกปีนี้ติดโผกับเขาด้วยค่ะคว้าคะแนนไปได้ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ค่ะ